อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียง Integrate เอ็น เอ ดี นะครับ NAD นะครับ เป็นรุ่น สามสองสี่ศูนย์ พี อี นะครับผมนี่นะฮะอ่าตอนนี้ลองช่อง ซี ดี นะฮะ Input ลองกับ ซี ดี Denon นะครับลำโพงที่ใช้ลองเป็น เอ ซี จี Music ทู นะครับคู่นี้นะฮะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนี้นะครับ ไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะเสียงดีมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นของตัว NAD นะฮะอันนี้ก็volume ครับลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ยเอ่อวงในเป็นปรับ balance ซ้ายขวานะครับ เนี่ยนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนอันนี้เป็น loudness นะฮะเอามากเอาน้อยลูกค้าปรับได้เลยนะครับผม อันนี้ low level ครับคล้ายๆ mute เสียงนะฮะอันนี้ก็ selector อันนี้ต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงไว้ด้วยนะฮะนี่ฮะเพลงกำลังจบพอดี ใช้เครื่องเล่นแผ่นเสียงของ Thorens นะฮะขออนุญาตนิดนึงครับ นี่นะฮะอ่า เป็น Thorens ที ดี สองศูนย์หนึ่งนะฮะ อันนี้ช่อง phono นะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เสียงดีมากนะฮะ ถ้าจะเป็น ซี ดี ก็เข้า ซี ดี ได้เลยนี่นะฮะ ถ้า phono ก็บิด phono นะฮะ อ่า เนี่ยนะฮะ เสียงดีมากนะฮะ อ่าช่อง ซี ดี อันนี้ treble ครับ เสียงแหลมนะฮะ อันนี้เบสครับเอามากเอาน้อยลูกค้าปรับได้เลยนะครับ อันนี้ speaker นะครับ ลองหมดแล้วนะฮะ ใช้ได้หมดนะฮะ ทั้ง A แล้วก็ B นะฮะ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ สภาพสวยมากนะฮะ ทุก Input นะฮะ ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะ A B ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า นี่รุ่นนะฮะ อ่า โอเคครับผม สวยมากเสียงดีมากๆครับผม ขอบคุณครับ